ตงตงในคืนวันสงกรานต์ที่ผ่านมาชาวเน็ตเห็นมากับตาคืนวันสงกรานต์เห็นตงตงแต่ข้างกายไร้เบส เบสและตงตงเงียบเหงาสุดๆ เหตุต่างฝ่ายต่างกลับบ้านเกิดตัวเองและออกเที่ยวลำพังไร้เงาอีกฝ่าย ตามมาโชว์คลั่งรักให้เห็นเหมือนทุกปีที่ผ่านมา ท่ามกลางกระแสข่าวรักร้าวที่เริ่มดังกระหึ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะฝั่งของสาวเบสที่ถึงขั้นอันฟอลและลบรูปคู่หนุ่มตงตงทิ้งเกลี้ยง ในขณะที่ฝ่ายชายในช่วงสงกรานต์นี้ได้กลับบ้านเกิดที่จังหวัดมหาสารคาม ไปเล่นน้ำสงกรานต์กับเพื่อนๆ มีแฟนๆ ได้เข้าไปขอถ่ายรูปและต่างพูดเป็นเสียงเดียวกัน หลังเห็นตัวจริงว่า เจอตัวจริงตงตงก็คือหล่อมากขาวออร่าแถมนิสัยดีมากไม่หยิ่งเลยที่สำคัญไม่เห็นร่องรอยความเศร้า ยังคงเล่นน้ำและแฮงเอาท์กับเพื่อนปกติ